ไปดูควันหลงงานวันเด็กกันบ้างนะครับ เทศบาลตำบลหลักเมืองจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ มีกิจกรรมว่าวไทยและกิจกรรมตอบปัญหาชิงรางวัล มีเซอร์ไพรส์ในช่วงปิดงานให้เด็กๆนำขยะที่ทิ้งภายในงานไปแลกของรางวัล สร้างความสนุกสนาน และยังเป็นการปลูกฝังการรู้วินัย รู้รักษาความสะอาด พาไปดูการจัดกิจกรรมที่สนามวัดสิริเจริญเนินหม้อหรือวัดโคกหม้อ ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่เทศบาลตำบลหลักเมือง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี โดยนายศรีนาถรุ่งจรูญ นายกเทศมนตรีตำบลหลักเมือง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารได้มีการจัดเตรียมสถานที่ ซึ่งก็หวังให้เด็กๆได้สนุกสนานไปกับการจัดงานที่หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียว มีผู้ใหญ่ใจดีจากหลายหน่วยงานได้มอบของรางวัล ทั้งตุ๊กตา จักรยาน ว่าวไทย และอุปกรณ์การศึกษาซึ่งนำมาแจกเป็นของขวัญตามบูธต่างๆที่จัดไว้ โดยมีนางสาวกุลวลีนพอมรบดี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขตหนึ่ง เดินทางมาเป็นประธานเปิดงาน ซึ่งแต่ละบูธจะมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ร่วมสนุกชิงรางวัล เป็นตุ๊กตาของขวัญ บางบูธได้รับความนิยมเป็นพิเศษจนต้องมีการใช้วิธีจับสลาก เช่นที่บูธว่าวไทยมีการนำว่าวไทย เช่นว่าวผีเสื้อ ว่าวงู ว่าวปักเป้าจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัว จากกลุ่มอนุรักษ์ว่าวภาคกลางมาแจกให้กับเด็กๆ และยังได้นำตุ๊กตาว่าวเป่าลมมาตั้งโชว์ไว้ให้ได้ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วย อย่างไรก็ตามสีสันภายในงานนายกเทศมนตรีตำบลหลักเมืองมาในชุดนักเรียนสูงวัย พร้อมด้วยนายกุณฑล ปูรณวัฒนกูล ประธานเครือข่ายธุรกิจบิสครับประเทศไทย ได้ช่วยกันนำว่าวงูตัวใหญ่มาวิ่งเล่นกับเด็กๆภายในงาน ช่วงระหว่างการจัดเลี้ยงอาหารกลางวันทางนายกเทศมนตรีตำบลหลักเมืองมีเซอร์ไพรส์ โดยการให้เจ้าหน้าที่เทศบาลประกาศเชิญชวนเด็กๆมาช่วยกันเก็บขยะที่ถูกทิ้งไว้เพื่อนำมาแลกของขวัญที่แอบเตรียมไว้ ซึ่งมีทั้งดินสอสีกระเป๋าตุ๊กตาลูกโป่งและของเล่นอีกมากมายทำให้ทุกคนรีบสนใจไปเก็บขยะที่วางทิ้งไว้ในงาน นำไปแลกที่ด้านหน้าเวทีกันอย่างคึกคักซึ่งถือว่าเป็นการปลูกฝังระเบียบวินัยการรักษาความสะอาดและยังช่วยสร้างรอยยิ้มให้แก่เด็กๆปีนี้มีความสนุกสนานด้วย พบกับทันข่าวเด่นได้ในช่วงถัดไปของทางสถานี